ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นางสาวสุวัชรี ศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เรียกหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการอำเภอลาดยาว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอลาดยาว กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมประชุมเตรียมรับมือค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานในพื้นที่ เนื่องจากเป็นช่วงของฤดูหนาวและใกล้ถึงช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกร โดยเฉพาะนาข้าวและไร่อ้อยในพื้นที่ นางนิรัชนีอยู่เย็นเกษตรอำเภอตากฟ้า รักษาการแทนเกษตรอำเภอลาดยาว เปิดเผยว่าอำเภอลาดยาวมีพืชเกษตรหลักได้แก่ข้าวโพด นาข้าวและไร่อ้อย โดยที่ผ่านมาจะมีเกษตรกรบางส่วนทำการเผาวัชพืชทางการเกษตรทำให้เกิดค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน อำเภอลาดยาวจึงได้กำหนดมาตรการเข้ม ป้องกันค่าฝุ่นละอองอาจเกินมาตรฐานในช่วงปลายปี 2567 ถึง 2568 โดยการให้ผู้นำแต่ละท้องที่ประชาสัมพันธ์ถึงมาตรการห้ามเผา ทางราชการใช้ระบบดาวเทียมตรวจจับจุดที่มีการเผาไฟ หากตรวจพบจะมีความผิดและมีบทลงโทษ เช่น การตัดสิทธิ์ความช่วยเหลือของเกษตรกรต่างๆ หรือขึ้นปกดำในสมุดเกษตรกร เพื่อเป็นการป้องปรามในเบื้องต้นจากค่าฝุ่น PM 2.5 ที่เกินมาตรฐานได้
ในส่วนเรื่องของมาตรการในเรื่องของการลดการเผาในพื้นที่เกษตรนะคะในปีนี้ค่ะก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นก็คือว่าในเรื่องของกระบวนการตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการสร้างการรับรู้นะคะแล้วก็นำในทุกเวทีค่ะไม่ว่าจะไปประชุมหรือว่าประชาคมในหมู่บ้านหรืออะไรต่างๆนะคะเราก็จะให้นักส่งเสริมนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลนะคะลงพื้นที่สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรนะคะในเรื่องของการไม่เผาในพื้นที่เกษตรนะคะแล้วก็ถ้ามี จุดเผาเกิดขึ้นหรือมีอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเข้าลงไปจนถึงตัวเกษตรกรเลย ลึกไปถึงการสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรเลยว่าการเผาเนี่ยไม่ดียังไงและการทำการเกษตรในเรื่องของการแบบสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมมันเป็นยังไง นะคะตรงเนี้ยจะเป็นกระบวนการที่เราจะทำแล้วก็อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยรับรู้เรื่องของการทำการเกษตรโดยไม่เผานะคะนอกจากเรื่องของการสร้างการรับรู้ตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของการที่เรา นำผลผลิตที่เหลือจากการเกษตรอย่าง ฟางข้าวหรือว่าเศษวัสดุทางการเกษตรเนี่ยค่ะนำมาแปรรูปนะคะนำมาแปรรูปไม่ว่าจะทำเป็นปุ๋ยหมักหรืออัดก้อนฟางนะคะเพราะลาดยาวเรามีพื้นที่การเกษตรในเรื่องของการทำนาเยอะนะคะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะ ให้เกษตรกรเห็นความสำคัญตรงนี้โดยเปลี่ยนจากการไม่เผาเนี่ยมาแปรรูปด้านอื่นนอกจากตรงนี้แล้วค่ะก็จะมีในเรื่องของบริษัทเอกชนที่เข้ามา ทำกระบวนการเรื่องของการทำการเกษตรเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะก็จะมีบริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมกับจังหวัดแล้วค่ะในเรื่องของการที่จะมาให้ความรู้กับเกษตรกรแล้วก็นำวัสดุทางการเกษตรเนี่ยที่เหลือใช้เนี่ยค่ะมาแปรรูปเช่นพวกพลังงานชีวมวลหรืออะไรต่างๆตรงนี้กับบริษัทเอกชนก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆตอนนี้ก็จะเริ่มมีอำเภอที่เป็นนำร่องในบางอำเภอนะคะแล้วก็จะต่อยอดมาเรื่อยๆเพื่อให้เกษตรกรมีความเข้าใจและเห็นมูลค่าของ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยนะคะตรงนี้เข้ามาแล้วเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับเกษตรกรค่ะในส่วนของมาตรการ ที่อาจจะต้องเหมือนกับว่าเร่งรัดที่เพื่อให้เห็นความสำคัญเพิ่มมากขึ้นนอกจากการสร้างการรับรู้แล้วเนี่ยก็จะมีมาตรการเรื่องของการตัดสิทธิ์นะคะแต่ว่าอันนี้ยังเป็นนโยบายอยู่ยังไม่ได้เป็นกฎหมายหรือเป็นข้อบังคับออกมานะคะแต่ว่าก็จะแจ้งเกษตรกรว่าตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะปีการผลิต 66/67 มาเนี่ยจะมีจุดความร้อนขึ้นจุดความร้อนเนี่ยจะมีรายชื่อของเกษตรกรซึ่งเราจะลงไปตรวจสอบว่าทำเผาจริงไม่จริงอะไรต่างๆตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันก็จะเหมือนเป็นมีรายชื่อขึ้นบัญชีไว้ว่าอ่ะปีที่แล้วมีการเผา1ครั้งแล้วนะคะเพื่อมาตรการตรงนี้ก็จะ เหมือนกับว่า ให้เกษตรกรเน้นย้ำเกษตรกรเนี่ยค่ะเรื่องของความสำคัญแล้วก็ถ้าคุณเผาอย่างเงี้ยทุกปีปีที่แล้วมีแล้ว1ครั้งถ้าปี2ปี3ติดต่อกันเนี่ยเผาติดต่อกัน3ครั้งเนี่ยจะมีมาตรการเรื่องของการตัดสิทธิ์ นะคะในเรื่องของนโยบายหรือว่าการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆของ รัฐบาลหรือของทางภาครัฐนะคะเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นก็คือจะเน้นย้ำให้เกษตรกรตระหนักนี่แหละถึงความสำคัญว่าเราไม่ควรเผานะคะนอกจาก การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างการรับรู้แล้วนะคะเรื่องของการให้ความสำคัญแล้วก็ให้เห็นประโยชน์แล้วเราก็จะมีมาตรการตรงนี้ควบคู่ไปด้วยค่ะเพื่อให้เกษตรกร ลดการเผา ในพื้นที่การเกษตรค่ะ
นายธีรพัฒน์ คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายเผด็จนุ้ยปรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี นายรุ่งโรจน์ อัศวกุลธาริน ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นายสัมพันธ์สุภาภักดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุทัยธานี พลตำรวจตรีณรงค์เดช ศักดิ์สมบูรณ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี นายอำเภอบ้านไร่ ร่วมการแถลงข่าววันมรดกโลกห้วยขาแข้ง พื้นที่ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เพื่อเป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาพรวมของจังหวัดอุทัยธานี รวมทั้งยังมีการประกวดแห่รณรงค์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ขบวนวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น การแสดงนิทรรศการด้านการอนุรักษ์ตามรอยสืบนาคเสถียร และการจัดการแข่งขันเดินวิ่งมาราธอนวันมรดกโลก 2024 และเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดในเชิงเขา อากาศหนาวเย็น โดยมีไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวให้ชมบนเทือกเขาหลากหลายชนิดหลายสายพันธุ์ พืชผักผลไม้ปลอดสารพิษปลูกบนเทือกเขา เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวกะเหรี่ยงที่มีอาชีพเกษตรกร เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม นายรัชพงษ์ ด้วงสั้น นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 11 พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคม ได้นำเกษตรกรชาวไร่อ้อยจังหวัดนครสวรรค์ในเขตอำเภอตากฟ้า อำเภอตาคลี และอำเภอพยุหคีรี ซึ่งเป็นตัวแทนของเกษตรกรชาวไร่อ้อยกว่า 1,000 ราย เข้าพบนายพีรเดช สิริวรรณสาร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 นครสวรรค์ และนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 นครสวรรค์ เพื่อร้องเรียนตามที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยจำนวนมากได้ใช้เส้นทางถนนทางหลวงชนบท นว 4047 ข้ามจุดตัดทางข้ามรถไฟผ่านที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพ เชื่อมต่อทางหลวงหมายเลข 3212 ส่งอ้อยเข้าหีบที่โรงงานน้ำตาลในพื้นที่ โดยใช้เส้นทางนี้มานานกว่า 30 ปี แต่เมื่อเร็วๆนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ปิดเส้นทางดังกล่าว เนื่องจากการทำรางรถไฟคู่ขนานสู่ภาคเหนือ และแจ้งให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยไปใช้สะพานข้ามทางรถไฟรูปเกือกม้าที่เพิ่งสร้างแล้วเสร็จแทน ซึ่งปรากฏว่ารถบรรทุกอ้อยไม่สามารถวิ่งบนสะพานได้ เนื่องจากการเลี้ยวรถบนสะพานมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่ตัวรถบรรทุกจะพลิกคว่ำหรือร่วงหล่นจากสะพานได้ อีกทั้งในฤดูหีบอ้อยจะมีรถบรรทุกอ้อยต้องข้ามเส้นทางนี้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คัน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากเกินกว่าจะใช้สะพานข้ามทางรถไฟรูปเกือกม้าดังกล่าวได้ ชาวไร่อ้อยกว่าพันรายจึงเกิดความวิตกกังวล เพราะโรงงานน้ำตาลจะเปิดหีบในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ และได้แจ้งปัญหากับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยมานานแต่ก็ไม่มีการแก้ไขให้ โดยเบื้องต้นขอให้เปิดเส้นทางจุดตัดข้ามทางรถไฟหนองโพในฤดูหีบนี้ไปก่อนเป็นเวลาประมาณ 4 เดือน และวันนี้ที่เข้าพบสสเพื่อขอให้ช่วยประสานกับรัฐบาลและการรถไฟ ให้ผ่อนปรนเปิดใช้เส้นทางจุดตัดข้ามทางรถไฟบ้านหนองโพที่ใช้มานานกว่า 30 ปี
ผมคงประสานทางกระทรวงคมนาคมก่อนนะครับ แล้วก็ เข้าใจว่าคนแรกที่น่าจะโทรหาคือเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านเลขาสรวุฒิเนื่องจำนงเพราะว่า เคยเป็นผู้แทนด้วยกัน ก็แต่เข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยไปเจอกันมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็คงฝากย้ำ วันก่อนผมก็ได้มีโอกาสคุยกับอธิบดีกรมการราง แต่ยังไม่ได้เคยคุยกับผู้ว่าการรถไฟ ก็จะพยายามครับคือจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย ก็พยายามคุยกับทางรถไฟให้เข้ามาดูความเดือดร้อน แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ควรต้องทำมากที่สุดก็คือในเมื่อมันมีความเดือดร้อนเนี่ย มันต้องช่วยกันแก้ปัญหาแต่ไม่ใช่ยืนการอย่างเดียวว่ามันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ปลอดภัยพูดแค่นั้นมันไม่จบไงเพราะว่าวันนี้มันคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆจริงๆแล้วผมก็หนักใจถ้าจะต้องทราบ ต้องรับหนังสือวันนี้จริงๆก็หนักใจนะครับเพราะเท่าที่ผมประชุมร่วมกันมากับ ทางรถไฟเนี่ยมันค่อนข้างจะ ทิศทางมันเหมือนกับแนวทำนองว่ายืนการไม่ยอมให้เปิดอย่างเดียวเพราะใช้ข้ออ้างว่าเป็นทางลักผ่าน ไอ้ผมก็เข้าใจนะครับว่าทางลักผ่าน แต่ทางรถไฟการรถไฟเนี่ยก็ปล่อยให้เขาลักผ่านมาหลายสิบปีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นวิถีชีวิตของเขาไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องแก้ปัญหาให้เขานะครับและจริงๆในส่วนของสมาคมชาวไร่อ้อยก็ดีในส่วนของโรงงานน้ำตาลก็ดีกระทรวงคมนาคมก็รับรู้มาตลอดว่า ในส่วนของสมาคมชาวไร่อ้อยเนี่ย ไอ้น้ำหนักบรรทุกที่สมาคมชาวไร่อ้อยได้รับการผ่อนปลนจากกระทรวงคมนาคมแต่ทางรถไฟจะมาบอกว่า น้ำหนักบรรทุกมันเกินมาตรฐานบอกมันไม่ใช่เพราะว่ากระทรวงคมนาคมก็เป็นคนผ่อนปลนให้เราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไร่อ้อยหน่อยเถอะครับแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาหน่อยเถอะมันไม่จำเป็นจะต้องเปิดทางจุดเดิมเป๊ะๆเพียงแต่ว่าอ่ะช่วยหาทางแก้ปัญหาเนี่ยเขากำลังจะเปิดหีบอ้อยเนี่ยมีทางไหนที่มันใกล้ ให้เขาได้รับความเดือดร้อนน้อยกว่านี้แล้วเร่งมาดำเนินการให้เขาหน่อยเถอะ ชาวไร่อ้อยเขาก็ยอมครับ ประมาณนี้ครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ร้านอาหารแม่ป้อมบริเวณวัดพระโต บ้านปากแซง หมู่ที่ 3 ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี จะมีการตำกล้วยตานี พร้อมจัดให้เป็นอาหารตามสั่งอีกชนิดหนึ่ง ประเภทอาหารแปลกหารับประทานได้ยาก ไว้คอยบริการต่อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมวิวทิวทัศน์กลางแม่น้ำโขง พร้อมทั้งกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี เป็นวัตถุโบราณอันล้ำค่าของชาวพุทธศาสนา นางสมปองยิ่งยงแม่ค้าตำกล้วยตานี บอกว่าตนเองยึดอาชีพทำร้านอาหารมานานกว่า 35 ปี มีตำกล้วยตานีตำมะละกอ พร้อมทั้งอาหารอีกหลายอย่าง ส่วนตำกล้วยตานีจะเป็นอาหารชนิดเดียวที่มีนักท่องเที่ยวนิยมทานกันมากที่สุด และขายดีกว่าอาหารชนิดอื่นๆ ราคาเพียงจานละ 50 บาท ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเครื่องปรุงชนิดเดียวกันกับเครื่องปรุงของตำมะละกอ
ถึงบรรดาท่านนักท่องเที่ยวอันตั้งบ้างครับ
ก็อยากฝากว่าถ้ามาถึงปากแซงบริเวณวัดปากแซงพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเชิญมาแวะกินตำกล้วย ที่ร้านแม่ป้อมจ้า
อร่อยครับ
อร่อยที่สุดค่ะ
แซ่บ
แซ่บ
บริษัท CP RAM จำกัดผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทาน ร่วมกับจังหวัดปทุมธานี จัดเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองอย่างยั่งยืน ในงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่ 5 มุ่งสร้างแลนด์มาร์คในช่วงหน้าหนาวด้วยทุ่งทานตะวันที่กำลังผลิดอกบานสะพรั่ง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว มีบูธกิจกรรมและงานแฟร์สินค้าการเกษตรบนพื้นที่กว่า 45 ไร่ ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ ณ บริษัท CP RAM จำกัดสำนักงานใหญ่ ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายวิเศษ วิสิทธิ์วินยู กรรมการผู้จัดการบริษัท CP RAM จำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัท CP RAM จำกัด หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงานกว่า 200 คน โดยนายวิเศษ วิสิทธิ์วินยู กรรมการผู้จัดการบริษัท CP RAM จำกัด กล่าวว่าบริษัท CP RAM จำกัด เป็นองค์กรที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานี CP RAM เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทาน ได้เล็งเห็นความสำคัญของเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหาร จึงได้จัดตั้งศูนย์วิชาการเกษตร CP RAM ขึ้น ดำเนินการศึกษาและทดลองด้านการเกษตร เพื่อนำองค์ความรู้ถ่ายทอดและส่งเสริมเกษตรกร ทำให้ปัจจุบันมีเกษตรกรผู้เป็นพันธมิตรในโครงการเกษตรกรคู่ชีวิตอยู่ทั่วประเทศ และยังสนับสนุนวิสัยทัศน์องค์กรในการส่งมอบสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีต่อสังคม จึงได้ดำเนินโครงการทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 5 ที่มีโซนกิจกรรมมากมาย เนรมิตพื้นที่สีเขียวรอบโรงงาน ด้วยการปลูกทุ่งทานตะวันสีเหลืองสดใสกว้างใหญ่บนพื้นที่ 5 ไร่ ซึ่งบานสะพรั่งในช่วงต้นฤดูหนาวของเดือนธันวาคม พร้อมให้นักท่องเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศที่สวยงาม เพื่อแชร์ผ่านโซเชียล นอกจากนี้ยังมีโซนจัดแสดงพืชผักปลอดสาร และสินค้าการเกษตร บูธอาหารที่ดีต่อสุขภาพจากร้านค้าชั้นนำ และสินค้าคุณภาพดีจากชุมชนต่างๆของจังหวัดปทุมธานี ด้านนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่างานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหง เป็นงานที่กระตุ้นการท่องเที่ยวท้องถิ่น ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นในชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวพื้นถิ่นปทุมธานี สร้างช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ส่งเสริมและสนับสนุนชุมชนในการนำความรู้ และทรัพยากรในพื้นที่มาผลิตเป็นสินค้า และบริการให้ชุมชน สามารถสร้างรายได้และยกระดับชุมชนให้มีความเข้มแข็ง พัฒนาช่องทางการตลาด เชื่อมโยงกับระบบพาณิชย์ และสร้างพลังสังคม พลังชุมชน รวมทั้งสร้างการเรียนรู้ให้กับชุมชน นายรมรวิน ธัญเศรษฐกุล กรรมการผู้มีอำนาจ The New Concept Property และกลุ่มนักธุรกิจด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์กว่า 20 คน เดินทางไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ต่อพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ รักษาการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ให้พิจารณาตรวจสอบกรณี กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการอายัดทรัพย์ โครงการคอนโดหรูจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2565 ที่ผ่านมา สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ กลุ่มนักธุรกิจลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ เข้าร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรณีร่วมลงทุนสร้างคอนโดดังกล่าว ในระดับหลายล้านบาท ซึ่งจะได้ค่าตอบแทนกลับมาเป็นผลกำไรในการลงทุนอัตราสูง ที่ได้รับผลตอบแทนดังกล่าวจริง เนื่องจากโครงการคอนโดดังกล่าวมีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับในตลาดอสังหาริมทรัพย์ และกลุ่มผู้พักอาศัย แต่ต่อมาการปันผลเกิดชะงักและติดขัด กลุ่มผู้ลงทุนจึงเริ่มเกิดความกังวล อีกทั้งผู้ประกอบการในขณะนั้นมีท่าทีไม่แสดงความรับผิดชอบ กลุ่มนักลงทุนจึงตัดสินใจเข้าร้องเรียนกับ DSI เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย กระทั่งนำไปสู่การอายัดทรัพย์โครงการดังกล่าว นางสาววรพันธ์ภูมิภักดีพันธ์ตัวแทนของผู้เสียหาย กล่าวว่าตนได้เริ่มลงทุนตั้งแต่ปี 2561 เนื่องจากเห็นว่าได้ผลตอบแทนดี มีคนดูแลผลประโยชน์ มีโครงการจริง และได้รับผลตอบแทนจริง อีกทั้งการได้รับผลตอบแทนในช่วงแรกตรงเวลา แต่มาปัญหาเกิดขึ้นในช่วงของโควิด -19 โครงการเริ่มขาดสภาพคล่อง จึงมีกลุ่มนักลงทุนบางส่วนกังวล ว่าอาจจะถูกโกงการลงทุน จะเดินหน้าไปแจ้งความกับทาง DSI จนทำให้โครงการโดนอายัด แต่หลังจากนั้นผู้ประกอบการเริ่มติดต่อมาขอเจรจาและเริ่มแสดงความรับผิดชอบ จึงหารือกันจนได้ข้อสรุป ว่าหากโครงการโดนอายัดจะต้องรอขายทอดตลาดหลังคดีสิ้นสุด จึงมองว่าอาจไม่เกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย จึงอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ พิจารณาการอายัดดังกล่าวว่าเหมาะสมหรือไม่ หรือมีแนวทางใดในการร่วมกันหาทางออกให้ได้ประโยชน์ทุกฝ่าย เพื่อนำไปสู่การเยียวยาให้กลุ่มผู้เสียหายมากที่สุด อย่างไรก็ตามตัวแทนของกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับเรื่อง พร้อมเตรียมนำเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ว่าขอเรียกร้องดังกล่าวสามารถดำเนินการได้หรือไม่ เนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูง อีกทั้งผู้เสียหายในคดีมีหลายราย จึงต้องพิจารณาผู้เสียหายในรายอื่นด้วยเช่นกัน
ค่ะเรา เป็นผู้ลงทุนนะคะของ KNC เป็นกลุ่มที่เป็นผู้ที่ต้องการให้ฟื้นฟูกิจการ เพราะว่าเราเชื่อว่าในการฟื้นฟูกิจการนั้นเนี่ยจะทำให้พวกเราได้รับเงินมากกว่าการฟ้องล้มละลาย
ครับ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีคอนโดอยู่ที่ขอนแก่น แล้วก็เจ้าของถูกฟ้องล้มละลายแล้วเนี่ยปรากฏว่าคือเงินเนี่ยมันจะไม่ถึงเรานะคะก็เลยคิดว่าเมื่อเรามีโอกาสในการที่จะขอฟื้นฟูได้เนี่ยเราจะได้เงินคืนมากกว่านะคะ
อืม
เราจึงถึงได้มารวมพลังกันที่จะขอ ให้ฟื้นฟูกิจการ ถ้าไม่ได้รับการฟื้นฟูปุ๊บเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เงินเลยหรืออาจจะเหลือแค่หลักพันหลักหมื่นเราไม่รู้เพราะว่าจำนวนคนมากในขณะนั้นน่ะเงินจะเหลือที่การขายทอดตลาดไม่เท่าไหร่
ครับ
นะคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราอยากจะขอความกรุณาค่ะในการที่จะฟื้นฟูกิจการ พวกเรามาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วพันกว่าคนนะคะแต่ว่าเนื่องจากเป็นคนต่างชาติซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
เราก็เลยมาได้จำนวนนี้แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะเชิญชวนในการที่จะให้นักลงทุนมามากกว่านี้แต่นี่ก็คือเข้ามาได้เท่านี้
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน